อืม เออ ป๊อด อืม โอ้ยแต่แซ่บค่ะโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวจะต้องไปหาผักมากินกับแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวต้อง มาแล้วค่ะ โอ้ปลาร้าเป็นตอนๆเลยเพื่อนๆ งั้นจะชิมเลยนะคะ หุย หุย อู้ แซ่บ สวัสดีค่ะ วันนี้แคนดี้จะพามาทำน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆให้เพื่อนๆทานนะคะ ส่วนผสมนะคะ แคนดี้จะเอาหอมแดงกระเทียมพริกสดพริกแห้งนะคะเอาไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเตรียมต้นหอมไว้แล้วก็ปลาร้าตัวนะคะ นี่เป็นปลาขาวตัวนะคะหอมมากเลยค่ะ เจ้านี้หอม แคนดี้ซื้อมาจากตลาดป่าบ้านเดื่อ คั่วไปสักพักนะคะให้ มันสุกนะคะ ให้สุกเป็นสีเข้มเลย สักพักเราถึงจะเอาพริกแห้งลงนะคะเพราะว่าพริกแห้งจะไหม้เร็ว เริ่มได้แล้วก็แคนดี้จะเอาพริกแห้งลงเลยนะคะ เราคั่วหอมกระเทียมพริกเสร็จแล้วนะคะงั้นเราจะมาเริ่มโขลกกันเลยนะคะเพื่อนๆก็เอาเครื่องที่เราคั่วเสร็จแล้วลงไปเลย จากนั้นแคนดี้จะใส่ปลาร้าต่อนลงไปเลยนะคะ เอาสัก อืมสามสี่ตัว เอาเยอะๆเลย ห้าหกตัวเลยค่ะเพื่อนๆนี่แล้วก็ น้ำปลาร้าของเขาลงไป จืบ แล้วก็จะใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าขวดลงไปเพิ่ม ใส่เข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ จูบ ใช้ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆน้ำมะขามเปียกลงไป เอาคือบ่ออกแบบที่นี่ไหว อ๋อมันเข้มข้นค่ะเพื่อนๆเอาอันนี้เดียว เอ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ให้นัวๆไปเลย สามช้อนเลย บัดทีนี้เราก็ยั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยั่ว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  ยั่ว แล้วก็ซิม แล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ ปาดเป็นตาแซ่บแท้ เพื่อนๆ คราวนี้เอาต้นหอมลงเลยนะคะ เพื่อนๆ ต้นหอมลง คนอีกรอบ เออ ป๊อด อืม โอ้ย แต่แซ่บค่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวจะต้องไปหาผักมากินกับแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องซิมเอาข้าวเหนียว